สถานีต่อไป สวรรค์ ผู้โดยสารสามารถเปลี่ยนเส้นทางไปนรกได้ อยู่ที่การกระทำของผู้โดยสารเอง
ให้หลงไหลมัวเมาในคำว่าบุญเนี่ยให้คนเมาบุญทำบุญกันจนหมดเนื้อหมดตัวแล้วก็ลำบากเดือดร้อนมันก็ผิดหลักการของพระพุทธเจ้าพระพุทธเจ้าไม่ได้สอนให้ทำบุญมากมายอย่างนั้นให้แบ่งทำเรามีร้อยเนี่ยก็แบ่งไปทำบุญสักพอสมควรเอาไว้สำหรับใช้บ้างสำหรับกินบ้างสำหรับดำเนินชีวิตการงานบ้างไม่ใช่จะเอาเงินไปซื้อบุญซื้อวิมานบนสวรรค์แล้วก็ทำกันเป็นการใหญ่แต่ว่าคนเหล่านั้นก็ไม่เข้าใจเพราะหลับหูหลับตาเชื่อพอติดเข้าไปในสำนักเขาแล้วก็เชื่ออย่างนั้นสอนให้เชื่ออย่างนั้นให้ทำอย่างนั้นจะได้อย่างนั้นจะได้อย่างนี้คนไม่เคยเข้าวัดพอเข้าไปแล้วก็หลงเมาในเรื่องอย่างนั้นนี่คือการสอนที่มันไม่ถูกต้อง